ฉี่ไปน้ำก็เป็นเม็ดแบบนี้จำได้ใช่ไหมครับว่าตัวเองโกหกอะไรไว้บ้างระวังนะครับความจริงมาแล้วเลิกได้เลิกนะครับที่โกหกว่าโฟมล้างรถหรือแชมพูล้างรถล้างแล้วน้ำออกมาเป็นเม็ดคือผมจะบอกว่าผิวที่มันเคลือบแบบเนี้ย เคลือบมาดีๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเคลือบ Glossy Crazy Eclipse นะครับ แน่นอนครับ ฉี่เข้าไปเนี่ย น้ำก็เป็นเม็ดแบบนี้ ผมบอกเลย มันไม่เกี่ยวครับแต่ถ้าเลิกพูดไม่ได้ Glossy Crazy มีตัวที่ทำได้จริงครับกับ Glossy Crazy Hydro Wash ตามไปดูนะครับมันต้องเห็นชัดแบบนี้นะครับว่าก่อนล้างอ่ะน้ำมันเกาะเป็นแพมาดูตรงนี้ก่อนเห็นน้ำเลยเนี่ยเห็นไหมน้ำเกาะเป็นแพในกล้องเห็นไหมครับ เห็นนะน้ำเกาะเป็นแพเลยนะครับเดี๋ยวฉีดน้ำให้ดู เห็นไหมคือน้ำมันไม่ไหลเลยเนี่ยนะ อันนี้คือชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดโฟมให้ดู เพื่อป้องกันทุกอย่างเลยนะผมใช้มือถูเลย อันนี้ให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับใช้มือถู ล้างรถเลยนะ ที่ผมบอกว่าแบบคือผมก็เห็นมานานแล้วแหละที่บอกว่าล้างรถแล้วน้ำแบบ เป็นเม็ดเลยอะไรเงี้ย เรามาดูแบบของที่ทำได้จริงกันเดี๋ยวครับว่ามันเป็นยังไง ฉีดน้ำจากล่างขึ้นบนนะครับ เดี๋ยวกล้องถอยนิดนึงเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยซูมเข้ามาใหม่ เห็นไหมครับว่าแผลเมื่อกี้หายไปแล้ว แล้วน้ำก็กลายเป็นเม็ดละ กับ Glossy Crazy Hydro Wash นะครับ เห็นไหม เม็ดน้ำสวยๆนะครับ Glossy Crazy Hydro Wash นะครับคือแชมพูล้างรถหรือโฟมล้างรถนะครับที่ล้างแล้วน้ำเป็นเม็ดได้จริงๆนะครับ ไม่ได้เตรียมผิวให้ดูก่อนที่จะทำให้ดูนะตอนที่ทำก่อนที่เราจะทำให้ดูอ่ะจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นม่านน้ำเลยนะครับแล้วก็ล้างออกมาเป็นแบบนั้นไม่ใช่ผิวรถแบบมันไล่น้ำดีอยู่แล้วนะใครที่รู้ตัวว่าเคยโกหกอะไรก็จำได้ใช่ไหมครับว่าตัวเองโกหกอะไรไปบ้างระวังนะครับความจริงมาแล้ว เห็นเป็นน้ำกลมๆอย่างนี้ไหมครับแล้วเวลาไล่น้ำก็ เช็ดรถง่ายเลยนะคราวนี้ก็ของที่ทำได้จริงนะครับมันต้องมี before after แต่ถ้าเห็นว่าน้ำมันไล่เป็นเม็ดกลมๆเลยมาเดี๋ยวมาคันนี้น้ำมันไล่เป็นเม็ดกลมๆเลย เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ล้างเลยอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปอะ ผมฉี่ไปน้ำก็เป็นเม็ดแบบนี้แต่ถ้าจะเอาความจริง Glossy Crazy มีขายครับ แล้วบอกได้เลยว่าใช้ Glossy Crazy แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน Glossy Crazy Hydro Wash
Glossy Crazy Car Body.